โอเคค่ะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังกันไปนะคะว่า อันเนี้ยเป็นการ launch เป็นของครั้งแรกของ พี เอ็น จี Hair Care เลยที่ launch ตัว Hair Care แบบพรีเมียมนะคะ ซึ่งครั้งนี้เรา
อ่า
launch exclusive กับ Watsons ด้วยนะคะ
อ่าฮะ
จากที่เล่าให้ฟังเลยว่า product เนี้ยมันเกิดจากการที่เรามองเห็น insight ของผู้หญิงไทยจริงๆ ว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือผ่านการทำ activity เกี่ยวกับผมค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนสารเคมีหรือว่าการทำสีนะคะ ซึ่งเรามองเห็นมากๆว่ายังมีคนกลุ่มเนี้ยที่เขามองหาแชมพูที่ทั้งอ่อนโยน และบำรุงล้ำลึกในขวดเดียวนะคะ ก็เลยเกิดเป็นนวัตกรรมนี้นะคะ ที่ผสานในเรื่องของการบำรุงอย่างอ่อนโยน แล้วก็การบำรุงอย่างล้ำลึก ด้วยเอกสิทธิ์ลับของแพนทีนด้วย ก็คือตัว Pro V และก็ Bond Repair Technology ค่ะ
เป็นตัวพรีเมียมของ Pantene ด้วยใช่ไหม
ใช่ อันเนี้ยคือเป็นถือว่าเป็นตัวพรีเมียมของแพนทีนเลยค่ะ
เนื้อสัมผัสมันเป็นยังไง
นะครับ
ก็จากที่ทุกท่านได้เห็นในที่เราทำการทดลองไปเมื่อสักครู่นะคะ คือตัวเนื้อสัมผัสเนี้ย อย่างที่พาบอกเลยว่าเป็นการ redefine คำว่า gentleness จริงๆนะคะ
อ่า
ก็คือตัวแชมพูเนี้ยมันจะแตกต่างจากแชมพูใสปกติที่ฟองค่อนข้างฝืดหรือว่าไม่มีฟองเนาะ ซึ่งอันเนี้ยพอสระครั้งแรกจะเห็นได้เลยว่าฟองมันฟูขึ้นมาเป็นเหมือนกับเนื้อวิป
อืม
ก็คือเป็นฟองที่ฟูมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือประสิทธิภาพในการทำความสะอาด ก็คือทำความสะอาดอย่างล้ำลึกมากๆเลยค่ะ
มันมีความแตกต่างกับแบรนด์อื่นในท้องตลาดยังไงฮะสำหรับตัวนี้ของแพนทีน
รบกวนอีกรอบนึงค่ะ
มันมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นในท้องตลาดยังไงสำหรับตัวนี้ของแพนทีน
โอเค ค่ะ อันนี้จากที่แพรเล่าไปว่าเกิดจากการที่เรามองเห็น insight ของลูกค้าเนาะ แชมพูส่วนใหญ่ที่อ่อนโยนที่ขายในท้องตลาดปัจจุบันนะคะ ก็มักจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการบำรุงล้ำลึกหรือแลกมาด้วยกับ
อ่า
compromise ว่าไม่สามารถเกิดฟองเยอะ หรือว่าทำความสะอาดได้อย่างไม่ล้ำลึกนะคะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นแชมพูที่เราเน้นเรื่องการบำรุงล้ำลึกเนี่ย
อ่า
ส่วนมากเขาก็จะประกอบไปด้วยสารเคมีค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
อ่า
ทีนี้ของแพนทีนตัวนี้เป็นการผสานนวัตกรรมในการบำรุงอย่างอ่อนโยน คู่กับการบำรุงอย่างล้ำลึกด้วยเทคโนโลยี Bond Repair ทำให้รวมกันในขวดเดียวเนี่ยคือตอบโจทย์มากๆ ทั้งอ่อนโยนกับบำรุงอย่างฟื้นฟูผมเสียได้เลย
เมื่อกี้บนเวทีบอกว่ากลิ่นหอมมากกลิ่นมันเป็นระดับไหนฮะ
กลิ่นหอมมาก อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ คือกลิ่นอันเนี้ยค่ะ มันเป็น Signature Collection ของ Pantene เลย เป็น line perfume ใหม่ที่เราไม่ได้ launch มาก่อนนะคะ ทั้งสองสูตรเลย ตัวสีชมพูโมเทงกะนะคะ มันจะให้กลิ่นที่เป็น white musk กับ lime ก็คือกลิ่นมันจะค่อนข้าง fresh สดชื่นนิดนึงนะคะ ส่วนตัวสีเหลืองก็คือจะให้กลิ่นของ Mandarin Orange แล้วก็ Pink Rose ถือว่าเป็นคอลเลกชันใหม่ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ จะได้รู้ว่ากลิ่นหอมติดห้องน้ำเป็นยังไง
ตัวทรีทเมนต์ก็ลึกล้ำนี่ครับบำรุงอยากตัวทรีทเมนต์ก็บำรุงได้ลึกล้ำเลยฮะ
อะไรนะคะ ตัว treatment นะคะ ก็คืออย่างที่บอกเลยว่าเราเน้นในเรื่องของ Bond Repair Technology เนาะตัว treatment เนี่ยมีส่วนผสมของ Bond Repair ที่เข้มข้นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นในสระเดียวเนี่ยสามารถที่จะเสกผมสวยแบบ glass hair ได้เลย ก็คือถือว่าผมเงามากๆนะคะ เพราะว่าตัว Bond Repair เนี้ยมันเข้าไปซ่อมผมเสียถึงพันธะแกนผมจริงๆ คือสามารถบอกได้เลยว่าผมเราแข็งแรงขึ้นจากภายในค่ะ
อ่ะฐานในฐานะ brand am ค่ะยังไงคะ
อย่างผู้ใช้จริงครับเป็นไงบ้าง
เออ
จากอ่าผู้ใช้จริงใช่ไหมคือพิมอะไม่รู้ว่าพิมเป็นคนแรกๆที่เคยได้ใช้หรือเปล่านะคะแต่บอกว่าสิ่งที่พิมชอบนะคือมันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อย่างพิมอะเป็นคนผมเส้นเล็กใช่ไหมคะรู้สึกว่าใช้ครั้งแรกเนี่ยนอกจากที่แบบโฟมวิปมันแบบนุ่มแล้วเงี้ยแล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดแล้วอะคือรู้สึกว่าผมมันมีน้ำหนักมากขึ้น
อ่า
แล้วก็มันมีความเป็น glass hair มากขึ้นแบบเงางาม มีคนทักว่าแบบผมดูดีขึ้นนะไปทำอะไรมาหรือเปล่า ซึ่งจริงๆเราใช้แค่ผลิตภัณฑ์ของ Pantene Miracle Japan Edition ค่ะ
สำหรับผู้หญิงสำคัญไหมฮะกับการเลือกเรื่องยาสระผมอะไรอย่างเงี้ย
สำคัญนะ เพราะว่าอะต่อให้เราแบบดูแลผิวพรรณหน้าตาของเราให้มันดีแต่ถ้าผมเรามีความแห้งดูสุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยมันจะส่งผลต่อแบบทุกอย่างเลยบุคลิกอะไรเงี้ยค่ะวันไหนที่เราแบบมี good hair day อะวันนั้นก็จะเป็นวันที่เราแบบมั่นใจ ใช่
จะมีกลิ่นหอมด้วย
กลิ่น
ก็
ใช่ทุกคนคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอพิมสระผมอ่ะแล้วแบบคุณแม่เข้าต่ออ่ะคือห้องน้ำกลิ่นแบบหอมมากอยากให้ไปเดมอยากให้
teaser อ่า
มา
ไปดม
มาภาคหนุ่มๆบ้าง
ค่ะ
ยังยังไงฮะจริงๆผู้ผู้ชายผมมันผมสั้นนะไม่ได้ผมยาวอะไรอย่างเงี้ยแชมพูยังมีความจำเป็นมากน้อยขนาด
ครับ โอ้ใครก่อนดีเก่งเลย
พี่เก่งพี่เก่งก็ได้ครับ
น้ำปิงน้ำปิงน้ำปิงเริ่มเลยน้ำปิงเริ่ม
โอเค โอเค สำหรับเก่งเก่งรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลยนะอย่างอย่างอย่างที่พี่พิมพ์บอกว่ามันมันเพิ่มความมั่นใจอ่ะเวลาผมเราดีผมเรานุ่มลื่นเวลาเราทำผมออกมามันก็จะดีด้วยมันเพิ่มความมั่นใจของเราแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างตัวที่เก่งลองใช้อ่ะมันเป็นตัวที่มันเป็นวีปอะฮะมันนุ่มลื่นแล้วก็มันแก้ผมเสียของเก่งได้ด้วยครับผม
อ่า
ตอนนี้คือผมนิ่มหอม
หอมแล้ว
หอมเลย
อ่า
ท้าคนมาดมได้เลยฮะ
อ่าอ่าลองค่ะอ่ะคนข้างๆดมหน่อยค่ะ
อ่ะดมดู ดมหน่อยสิ
เกรงใจพี่แพรวอะ อยู่ไว้วันหลังแล้วกันเนาะ
ครับ
แล้วอยู่นี่ก็ได้กินแล้วไม่ได้กินหอมเบาๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ซึ่งก็จริงๆรู้สึกว่าตัว Pantene Miracles ตัวนี้ที่เป็นแบบ product ใหม่ล่าสุดเลยน้ำปิงก็ได้ลองแล้วเนาะแต่ว่าชอบตัวมูนิกาแบบพิเศษ คือรู้สึกว่ามันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ แล้วก็น่าจะอีกหลายๆคนเนาะที่ชอบเขาเรียกว่าการบำรุงที่ล้ำลึกแต่ยังมีความแบบว่าบางเบาไม่ได้หนักผมอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ตัวมันไม่ได้แบบเขาเรียกว่า texture มันไม่ได้หนักหนาแล้วเราจะกลัวว่าแบบบางทีเว้ย สระไปแล้วมันจะมันหรือเปล่า แต่ผมเรามันกำลังดีแล้วแบบมันให้แบบ glass hair อย่างที่พี่แพรบอกแล้วก็รู้สึกว่าที่สำคัญเลยนะ วัยรุ่นแบบเราคือราคามันน่ารักมันมันเข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถหาซื้อได้หลาย
อ่า
ๆ ที่แบบว่าที่มันสะดวกเราก็เลยรู้สึกว่าเออชอบตัวนี้มาก ๆ ครับ แล้วก็ดีใจกับทาง Pantene Miracles ที่แบบได้ launch product นี้แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นมาให้คนไทยได้ใช้เลยเงี้ยครับก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ในปีนี้ที่ไม่ควรพลาดครับ
น้ำปิงยืนยันว่าของดีไม่ต้องแพง
ของดีไม่ต้องแพงครับ เพราะว่าเราเคยซื้อแพงมาก่อน มันก็ไม่ได้แบบว่าว้าวมาก เพราะฉะนั้นเราก็กลับมาที่ในระดับที่มันซื้อง่ายขายคล่องราคาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะครับ
เออ เออ
ประมาณนี้
อ่ะ งั้นรบกวนคุณแพรวฝากอีกทีครับสำหรับแพนที
โอเคค่ะ ก็จริงๆ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณพิมฐาแล้วก็ขอบคุณคุณเก่ง-น้ำปิงมากๆเลยนะคะที่
มากเลย
ครับ
ร่วมงานกับ Pantene นะคะ สิ่งที่เราอยากขอฝากนะคะ ก็คือตัว Product เนี้ยเราตั้งใจมากๆที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์ Insight ของคนไทยจริงๆ ถือว่าเป็น solution เกี่ยวกับเส้นผมที่ครบจบจริงๆนะคะ ทั้งในเรื่องของการบำรุงอย่างอ่อนโยน แล้วก็ การบำรุงอย่างล้ำลึกนะคะ ตอนนี้มีวางขายได้แล้วนะคะที่วัตสันนะคะ เป็น Exclusive Launch ก็คือสามารถที่จะซื้อได้วัตสันทุกสาขา หรือว่าวัตสันออนไลน์นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ เดี๋ยวยืน insert นิดนึงนะคะ
เครียดมา